สวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆนะฮะ สวัสดีวันทำงาน วันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับ วันนี้มีงานด่วนเข้ามาอีกนะ โตโยต้า คอมมิวเตอร์นะครับ งานด่วนๆมาสายนิดนึงนะครับลูกค้าเข้ามาสายนิดนึงแต่ขอเป็นช่วงบ่ายให้เสร็จนะฮะ ประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองเสร็จนะครับ เพราะว่าลูกค้าจะเดินทางไกลนะฮะ โอเคครับงานด่วนโตโยต้า คอมมิวเตอร์นะครับ วันนี้ได้จัดให้นะฮะ <laughs> ขอต้อนรับเข้าสู่นัดลูกหมากยนต์จังหวัดอุดรธานีนะฮะหรือนัดยนตกิจจังหวัดอุดรธานี วันนี้มาพบกับการทำงานของช่างนัดเหมือนเดิมนะครับ เช็คออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับรถตู้คอมพิวเตอร์คันนี้นะฮะ ช่วงล่างทำไป น่าจะหลายปีแล้วนะฮะถามลูกค้าแล้วนะบอกว่า ทำมาตั้งแต่ช่วงประมาณสัก ต้นปีที่แล้วนะครับ น่าจะปีกว่านะฮะ พอมาถึงตรงนี้ก็ ลูกหมากปีกนกบนเสียนะฮะหลวมนะครับมีอาการเสียงดังเวลาวิ่งนะครับกุ๊กกักกุ๊กกักนะฮะ ลูกหมากปีกนกบนสองข้าง ลูกหมากแหลกสองข้างลูกหมากปีกนกล่างสองข้าง ลูกหมากคันชักสองข้างลูกหมากกันโคง สองข้างนะ สรุปแล้วก็คือลูกหมากเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะฮะ ลูกหมากซ่อมใหม่ทั้งหมดนะครับ หมดทุกตัวนะครับ ก็เพิ่มเติมก็คือดิสเบรกหน้านะครับมีดิสเบรกหน้าบางเฉียบนะ โอเคครับมาพบกับการทำงานของช่างนัดกันเลยนะครับวันนี้นะงานด่วนๆนะครับ งานด่วนๆอาหารจานด่วนๆนะ <laughs> วันนี้งานด่วนๆจานด่วนๆนะครับก็จะสรุปกันแบบด่วนๆเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวถ่ายแบบด่วนๆนะฮะ ลูกหมาก แหลกถอดออกมาแล้วนะครับลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักถอดออกมาเรียบร้อยนะฮะ แป๊บๆนะครับวันนี้รุมกัน3คนนะ ช่วงเช้าๆงานยังไม่เยอะนะครับ นี่นะครับดิสเบรกหน้า บางเฉียบ จะไม่อยู่ บางเฉียบเกือบจะไม่อยู่แล้วนะครับ ดิสเบรกหน้า ลูกหมากคันชักก็รวมหมดแล้วนะฮะ ลูกหมากคันชักรวมหมดแล้วจระบีแห้งหมดแล้วนะครับยางขาดนะ มีลูกหมากแหลก ลูกหมากแหลกจริงๆน่าจะ ไม่ได้นึกว่าจะได้ไม่ได้ เห็นใหม่ๆนึกว่าจะได้ ไม่ได้นะครับ ทุกอย่างเริ่มรวมหมดแล้วนะฮะ ก็คือ สมควร โละทั้งหมดนะครับ ปกติแล้วรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับถ้าทำกัน3คนนะครับ ถ้าทำกัน3คนสำหรับร้านนัดยนตกิจนะครับน่าจะประมาณสัก2ชั่วโมง ทำกันจริงๆรวมกันจริงๆ3คน ไม่น่าจะเกิน2ชั่วโมงนะฮะ เสร็จสับเรียบร้อยทั้งหมดเลยนะครับ ลูกหมากปีกนกล่างถอดออกมาแล้วนะครับ ด้านซ้าย ลูกหมากแหลก ของรถตู้นี่โล่งๆนะครับเวลาขันออกใช้ขอมาก็ได้นะ ลูกหมากปีกนกล่างออกมาแล้วนะครับ ลูกหมากปีกนกล่างด้านซ้าย ตัวลูกหมากล่างขนาดนี้ยังไม่ดังนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีอาการเลื้อยนะ เจอคลื่นเจอเส้นถนนจะมีอาการเลื้อยนะ มันไม่ค่อยซับแล้วนะครับ แต่ลูกหมากปีกนกบน หูโชคตัวนี้ยังได้เปลี่ยนอยู่ครับหูโชค เปลี่ยนหูโชคนะล่าง ฝั่งซ้ายหลวมมากไม่หลวมมากเท่าไหร่นะครับฝั่งซ้ายลูกหมากปีกนกบน แต่ฝั่งขวานี่หลวม ลองแรงลองแรงโยกเลยนะ โยกขึ้นโยกลงก็คือมันจะดังนะ ตัวล่างไม่ถึงกับดังนะครับเพียงแต่ว่ามันหลวมแล้วนะครับ โอเคสบายใจก็คือ ลูกค้าพร้อมนะครับ โละทั้งหมดนะครับก็คือมันหมดอายุของมันนะฮะ จริงๆปีกว่าถามว่าพอใช้ได้ไหมนะครับก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าจะเอาไว้ใช้จริงๆนะฮะก็ได้อยู่ประมาณ น่าจะได้อยู่ประมาณ2 ปีนะฮะ อันนี้ก็ยังไม่เสียหมดนะ ถ้าลูกค้า save ก็จะกะจะเปลี่ยนเฉพาะลูกหมากปีกนกบนด้านขวาแล้วก็ลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักนะครับ แต่ที่ลูกค้าบอกว่าเพื่อความสบายใจใช้กันไปนานๆนะครับ ก็บอกว่าโละเลยนะครับ โละทั้งหมดเลยนะครับ จะได้สบายใจนะครับเพราะว่ามันก็อายุเยอะพอสมควรแล้วนะฮะ ก็ใช้ไปได้นานพอสมควรแล้วนะครับ น่าจะเกือบ2 ปีแล้วนะฮะ ปีกว่าเกือบ2 ปีนะฮะ ก็เลยโละเลยเพื่อความสบายใจ ถอดออกมาเสร็จสับเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โชคหน้าก็ถอดนะครับ ลูกหมากปีกนกล่าง ลูกหมากปีกนกบนนะครับ คันชักลูกหมากแหลกนะครับถอดหมดแล้วนะครับ อันนี้ยางรองกันโคลงน้ำหลวมแล้วนะ ยางรองกันโคลงหลวมแล้วเปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนพร้อมกันเลยนะครับ ด้านขวาก็เหมือนกันนะครับด้านขวาก็ถอดหมดแล้วนะครับ โชคตัวนี้ไม่ต้องถอดก็ได้เพราะว่า ยางหูโชคตัวนี้ไม่เสียนะก็เลยไม่ถอดนะ ก็มียางหูโชคด้านซ้ายเสียนะครับก็เลยต้องถอดโชคออกไปไปอัดบูทเข้าไปนะครับ อัดบูทหูโชคล่างนะครับ ฝั่งนี้ก็ถอดเรียบร้อยนะครับ ลูกหมากบนล่างถอดหมดแล้วลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักถอดหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้กำลังเตรียมจัดของอยู่นะครับ เดี๋ยวทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ ทยอยออกมาเรื่อยๆนี่ก็คือ ลูกหมากกันโคลงออกมาแล้วนะฮะ ยาง กันฝุ่นแหลกใช้ตัวเดิมนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมจัดใส่ยางนะครับ ลูกหมากปีกนกบน ลูกหมากปีกนกบนจะเจาะหัวอัดจระบีไว้ให้นะครับ ยางด่วนนะครับอะไรออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลูกหมากออกมาเรียบร้อยหมดทุกตัวแล้วนะครับ ลูกหมากแหลกนะครับลูกหมากแหลกออกมาแล้วลูกหมากคันชักออกมาแล้วนะฮะ อันนี้ลูกหมากกันโคลงนะครับ ลูกหมากกันโคลง นี่ยางลูกยางสกรูกันโคลงนะที่อยู่ตรงนี้นะ ยางรองกันโคลงนะครับดิสเบรกหน้า ลูกหมากปีกนกล่างนะครับ ปีกนกบนนะครับ ลูกหมากติดปีกนกบนออกมาแล้วนะครับทั้งซ้ายและขวานะฮะ ซ้ายขวาออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับลูกหมากแหลกลูกหมากคันชักลูกหมากกันโคลง ลูกหมากปีกนกทุกอย่างออกมาเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ของเตรียมพร้อมแล้วนะครับนี่คือของเก่าที่ถอดนะฮะ นี่คือของเก่าที่ถอดออกมา ลูกหมากแหลกลูกหมากกันชักลูกหมากปีกนกบนนะครับเอาไว้เมื่อว่างๆก็ค่อยขึ้นทำนะครับ ส่วนสินค้าที่จะใส่ก็คือ ส่วนอะไรที่จะใส่ก็คือที่ทำไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะ ทำไว้เตรียมรอลูกค้าแล้วนะครับ พอดี ต้องเตรียมไว้รอนะครับ ต้องเตรียมไว้รอลูกค้าเพราะว่า ส่วนมากลูกค้ามา จะชอบรีบด่วนนะครับยิ่งรถตู้นี่ด่วนเลยนะครับบางทีเป็นรถ รับนักเรียนนะฮะ บางทีเป็นรถรับนักเรียนพอมาถึงปุ๊บ อยากจะให้ใส่เสร็จเลยนะฮะ เสร็จสับเรียบร้อยปั๊บบ่าย 2 โมงบ่าย 3 โมงก็ ไปรับนักเรียนนะครับส่วนมากรถตู้จะด่วนนะครับรถมากนะฮะ ส่วนมากรถตู้จะด่วนนะครับ ด่วนเพราะว่าต้องรับนักเรียนนะฮะแต่คันนี้ไม่ได้รับนักเรียนนะครับคันนี้วิ่งทั่วประเทศนะครับ นี่ขนาดวิ่งทั่วประเทศนะครับลูกหมากยังใช้ได้ประมาณเกือบ2 ปีนะจริงๆถ้าใช้ไปก็2 ปีนะ ถ้าใช้ไปก็คือเปลี่ยนลูกหมากปีกนกบนตัวเดียวนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็2 ปีได้เลยนะฮะ เพราะว่าอย่างอื่นมันยังไม่มีเสียงดังหรือว่ายังไม่อาการยังไม่หนักมากนะครับ ก็ยังถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับ แต่ทีนี้เพื่อความสบายใจนะครับลูกค้าอยากจะเปลี่ยนทีเดียว จบใช้ยาวๆนะครับ โอเคครับอะไรออกมาพร้อมเรียบร้อย เดี๋ยวประกอบได้เลยนะครับ เมื่อกี้เพิ่มเติมก็คือบูทหูโชคนะครับ บูทหูโชคตัวล่างนี่นะแถมให้ลูกค้านะครับ จริงๆไม่มีขายนะครับตัวนี้นะต้องใช้แปรงใส่เอานะครับ บูทหูโชคตัวล่างนะครับหูโชคหน้าตัวล่างนะครับส่วนมากจะแปลงใส่เอานะครับเพราะว่า ถ้ายางตัวนี้เสียบูทตัวนี้เสียส่วนมาก <laughs> เขาจะแนะนำให้เปลี่ยนทั้งโชคเลยนะครับ เปลี่ยนโชคทั้งตัวเลยนะแต่ทีนี้มาก็มาเป็นคู่นะครับ ลูกค้าก็เสียตังค์เปล่า เพราะว่าโชคยังใช้ได้อยู่นะครับก็เลยหาวิธีแปลงใส่หาเทียบบูทนะฮะเทียบบูทตัวนี้ใส่นะ บูทปีกบูทหูโชคล่างนะครับโอเค เดี๋ยวทยอยประกอบไปเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาไม่นาน เหลืออีกประมาณนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ตัวปีกนกบนเวลาใส่ยากทุกมุมนะครับ ตัวนี้ก็หามุมใส่ยากนะครับ น็อตเดียว3ตัวบนเนี่ยนะ หามุมใส่ยากนะครับเพราะว่ามันไม่มีจังหวะ ขันน็อตนะฮะ ต้องใช้บล็อกข้างนะครับ ต้องใช้บล็อกฟรี ต้องใช้ฟรีบล็อกข้างนะฮะเป็นบล็อกข้างนะครับใช้บล็อกยิงก็ไม่ได้นะครับ หรือใช้กุญแจขันก็ไม่มีมุมขันนะฮะหาจังหวะขันยากนะครับ แล้วก็ต้องมาใส่ torsion bar นะฮะต้องมาใส่เด็ก torsion bar อีกทีหนึ่งนะครับ ด้านซ้ายประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ล้อเรียบร้อย
ติดอยู่หันหลัง
มาดูทางด้านขวานะครับด้านขวาก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ใส่ปีกนกบนล่างเรียบร้อย ใส่ลูกหมากกันโคลงเรียบร้อยลูกหมากแหลกใส่เรียบร้อยนะ ยางรองกันโคลงใส่เรียบร้อย อันนี้ย้อนแสงนิดนึงนะครับ ลูกหมาก คันชักลูกหมากแหลก ลูกหมากกันโคลงลูกหมากปีกนกบน ลูกหมากปีกนกล่าง ยางรองกันโคลงใส่เรียบร้อยนะครับทางด้านซ้าย คอชั่นบาร์ยิงเข้าเรียบร้อยนะครับด้านซ้าย มาถึงด้านขวาก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ล้อเรียบร้อยทั้งสองข้าง ช่างช่วยกัน4คนนะครับ วันนี้งานว่างนะครับ แปลกใจว่าต้นเดือนวันเสาร์งานว่างนะครับ รุมกัน4คนช่วยกันนะ ใช้เวลาไม่ถึง2ชั่วโมงนะ ใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆไม่ถึง2ชั่วโมง เรียบร้อยทั้งสองข้างนะครับใส่ล้อใส่ ลูกหมากทุกตัวเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยว ลงมาตั้งศูนย์ได้เลยนะครับ โตโยต้า คอมมิวเตอร์นะ เรียบร้อยแล้วนะครับลงพื้นเรียบร้อย เดี๋ยวตั้งศูนย์ตั้งล้อวิ่งลองก็จบแล้วนะครับสำหรับรถตู้คันนี้นะ เป็นตนาเกียแต่ว่าเท่า ตอนนี้วิ่งตั้งพวงมาลัยนะครับตั้งพวงมาลัยตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะ ตั้งก้านพวงมาลัยให้ตรงนะตอนนี้ตรงแล้วนะครับ วิ่งถนนลาดยางทางตรง ก้านพวงมาลัยตรง ศูนย์ได้นะครับปล่อยมือได้เลยนะ โอเคครับเรียบร้อยครับก้านพวงมาลัยตรงศูนย์ได้ เรียบร้อยครับส่งงานครับส่งงาน เสร็จสับเรียบร้อยครับวิ่งลองเรียบร้อย ตั้งศูนย์เรียบร้อยนะครับวิ่งนิ่งกริบ นิ่งกริบครับนิ่งกริบ โอเคครับส่งงานครับ โทรแจ้งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมารับรถนะฮะ เสร็จสับเรียบร้อยส่งงาน ขอบคุณที่ใช้บริการณัฐยนตกิจอุดรธานีนะฮะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ